I can't believe in you. I see you another day, another way. Nobody's standing near. There's something you can see or feel, baby. 自己の笑顔虚しくゆく末 Yeah, I'm sorry. 履き違え甚だしく。
เอ้ย โอเค แหมตกใจนึกว่าปืนหาย เออ โอ้ยใครว่า มาตอนไหน ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่ผม SvelDoc แล้วก็ วันนี้เรามาอยู่กับเกมCounter Strike Global Offensive ครับผมซึ่งวันนี้เราไม่ได้มากันแบบธรรมดา เรามาพร้อมกับ ping 300ถึง400 ซึ่งโอเค วันนี้ผมจะมาลองเล่น ให้มันดูแบบให้คะแนนมันดูดีที่สุดแล้วกันนะครับผมซึ่ง ถามว่าทำไม ping ผมเป็นอย่างนี้เหรอผมมันก็อู้ <laughs> ก็ว่าแล้วว่าต้องตายแน่เลยกู ก็ที่ ping มันเป็นอย่างนี้ครับผมก็เพราะว่าผมกลับมาบ้านที่สุพรรณแล้ว แต่ว่า คือเน็ตมาส่งมาไม่ค่อยจะถึงครับผม <laughs> ที่มันปัญหามันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เวลาผมกลับมาจากบ้านนอกก็จะไม่ค่อยได้อัพคลิป โอ้ย ตัวเดิมเลย อีเจ๊มึงปล่อยให้กูอธิบายกับคนดูหน่อยได้ไหมก็แค่เนี่ยผมจะดีดไปดีดกลับอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แหละครับ เอ้ย เอ้ยตกใจหมดนึกว่าไอ้ปลานึกว่าไอ้เจ๊เอ้ยเอ้ยไอ้ชิบหาย บางทีกระสุนแม่งก็หมด เอ้ยมันจะเอาอะไรกับกูสักนักหนาวะฮะเอาเนี่ยอย่างดีไม่ได้ยังไง คือแบบ คือจะให้โอ้ยเดี๋ยวไปหนึ่งโอ้โหไม่ตัวซ้อน ก็ถ้าอยากจะให้อธิบายสภาพบ้านผมก็ง่ายๆครับผม มีบ้านหนึ่งหลัง ทุ่งนาทุกดงอ้อยและภูเขาหนึ่งลูกบังสัญญาอยู่ <laughs> โอเคนะคือประเด็นทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่มีภูเขาซ้อนกันหลายลูกครับผมมันทำให้สัญญาณเน็ตมาไม่ค่อยจะถึงครับผม นี่เป็นเหตุผลที่ผมเดินชนกำแพงเมื่อกี้ในกำแพง โอ้ ตัวซ้อน เกลือไปแล้วเกลือไปแล้ว โอเคเราจะดักรอกันตรงนี้มาแล้วเหรอเฮียโอเค ร่วง ผมชอบปืนบาซิลิสนะมันดูขลังดีอ่ะมันเป็นปีศาจอ่ะ ส่วนไอ้ นาวีที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะแปะหรอก <laughs> มันพอดีมันตัดสีกันดีก็เลยแปะครับผมโอเค ไอ้สีตัดกันดิโอ้โหพูดเที่ยอะไรกูเนี่ย ยิงกันอยู่ด้านล่างอ่ะ โอ้ยซ่อนกัน ซึ่งแน่นอนเราไม่มีสิทธิ์จะไปบู๊กับใครทั้งนั้นแม้ว่าในทุกกรณีเพราะเน็ตเรากากกันอย่างนี้ เราตายกันก็น่าจะเห็นกันอยู่ แล้วจะปัด มันมาแน่แน่ มันมาแน่แน่มันมาแน่ ใช่ไหม ขึ้นมาแล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้แดกหรอกโว้ยไว้ มาก็บินสิ <laughs> ดีนะที่หมดเดธแมทมันไม่มีลูกระเบิด นี่รถ <laughs> มันดักอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปทำมาหากินที่ไหนแล้ว ง่ายดีครับตรงนี้เฮ้ยของพวกเรา ก็อย่างว่าไม่มันไม่มีตัวอะไรขึ้นมาได้ ตราบใดที่ยังมีเราอยู่ใช่ไหม อุ้ยตกใจ ใจเย็นใจเย็นรถชื่อมีเอฟฟิลี่ <laughs> อุ้ย เนี่ยครับมันจะกระตุกไปไปมามาอย่างนี้แหละชักกระตุก <laughs> ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วใช่ไหม ยังครับยัง ไหนมันวะโอ้ย เฮ้ยมาแล้วนี่หว่า คือผมกดยิงไปนานแล้วมันเพิ่งจะมาแล้วดูปิง แล้วดูปิงนะผู้ชม โอ้โห ฮ่ามาก เนี่ยเกิดว่าเน็ตกูดีๆหน่อยนะมันจะไม่ใช่ปัญหาเลยกับการที่จะต้องยิงกับพวกเนี้ย <laughs> ที่โอ้ย อยู่นี่เน็ตเลย คือเน็ตมันผมมันอยู่ที่ประมาณเมก2 เมกเนี่ยแหละ เฮ้ยสวัสดีครับโอ้โห แม่นเหลือเกิน ซึ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้อัพคลิปแล้วช่วงนี้เพราะอะไรน่ะเหรอก็ อัตราการอัพโหลดอยู่ที่แค่ มันไม่ถึง M อ่ะ <laughs> ไม่คือไม่ได้ไม่แตะ1 M ด้วยซ้ำอ่ะ คือเน็ตดาวน์โหลดนี่แบบในการเล่นเกมนี่อยู่ประมาณที่แบบ2 ถึง 3 M ก็ยังพอเล่นได้ แต่ที่แบบแต่เวลาอัพโหลดนี่แบบ หลายคนที่เล่นอยู่ใน อะไรนะอยู่ใน เฟซกลุ่มก็น่าจะรู้ครับผมว่า เวลาผมอัพคลิปนี้ตั้ง500กว่าชั่วโมงตั้ง500กว่านาที ถ้า500ชั่วโมงนี่กูไม่อัพแล้วล่ะ โอเคครับเราจะดักอยู่ตรงนี้ครับ ภาพมันจะกระตุกอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เอ้ย โอ้มาตอนไหนนั่นไงกูตายอีกแล้ว ไม่ตายเพราะอะไรนะตายเพราะเน็ต ฝีมือผมไม่ไปสองรองใครอยู่แล้วครับในการเล่นน่ะแต่ว่าเน็ตเนี่ย ประเด็นเลยล่ะทำให้ผมเล่นเน็ตทำให้ผมเล่นเกมก็ได้ ล่วงไหมล่วงไปแล้ว อ้าวเย่โอ้ยเหี้ย โอ้เพื่อนกูตายแล้วหลบก่อน มันไหนวะ โอ้โหอ้าวอยู่ตรงนี้ ไอ้แค่จำกึ่งอีกแล้วเรียกแต่จำกึ่งแล้วกันเฮ้ยนั่น ไม่โดนเว้ย ทำไม โอ้ยเห็นกูโอ้ย นั่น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 ตายแล้ว โอ้โหอยู่กันกี่ตัววะเนี่ย โอ้ย มายิงไม่ตายวะ นี่เกิดที่เดิมเปล่าที่เดิมนี่หว่าเฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ อย่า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 คุณไม่ใช่ขนมที่มาขบเคี้ยวกันได้ง่ายๆ ฮะเข้าใจไหม รู้วงไปเลย คุณเคยได้ยิน Ice Bucket Challenge ใช่ไหมอันนี้คือ Counter Strike Global Challenge กระสุนที่เรายิงไปนี้จะทำให้เขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชั่วคราวครับผมเขาจะนอนลงไปในสภาพนี้แหละ โอ้ยหรือแบบนี้ <laughs> ปืนคู่โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคหัว ต่อให้เน็ตกระตุกขนาดไหนกูเจียงสู้ ยังคิดว่ากูไม่เห็นไอ้จับไป อันนี้ไม่เกียรติตำแหน่งแล้ว <laughs> แม่งเกิดหน้ากูเลยโอเค ไหน มา เล่นเคาน์เตอร์กับ ping อหังการ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะปัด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 ลบก่อนลบก่อน กลยุทธ์ดีมีใช้มากับครึ่ง โอ้ย ไงยะ ที่ช้ากระหล่ำปีธรรมดาใช่ที่ไหนมานี่โอ้ยหลบกันหลบกันโอ้ยจะตายจะตาย โอเค เปลี่ยนปืนแป๊บจะอะ ปืนเป็ดได้ ชิบหายละกูบูทปืนนี้ก็ได้ ไงเล่าไม่เป็นไรหรอกที่จริงเรื่องมันไม่มีโอเคขึ้น ว้าวจะปั๊บ เมื่อกี้ตกใจ ที่แท้มันก็ชักกระตุก เกิดอาการ A B C ชักกระตุกเล็กน้อยครับผม เมื่อกี้ผมเป็นตัวเฮ้ยสวัสดี สวัสดีสวัสดี ไม่ได้แดกโอ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ จากไหนวะ ข้างใน อยู่ไหนวะ หวัดดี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  เฮ้ยมีตัวตรงนู้น เอาหัวไปกินนั่นไงล่ะอีกตัวไหมครับว่าปั๊บปั๊บเหลือ30
Contact.
ในกาขนาดไหนเราก็ยังสู้ครับก็ถ้าใจมันรักยังไงก็เล่นไอ้ยะ พูดซะดิบดีเลยกูโอ้โห
Nice shot, son.
ไม่ตายอีกแล้ว แล้วกูก็ตายเพราะไอ้แดงจอมกึ่งทุกทีเลยทำไมวะ สวัสดีครับไม่โอเคกูหลบแล้ว ตอนตรงนี้แหละ ไม่ได้แดกโอ้ย โอ้ย โอ้เพื่อนกูไปแล้วมาไหมมาไหมจังหวะนี้ จังหวะนี้มาไหมมาไหม ก็ค่อยย่องค่อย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 โอเคไม่โอ้ยพี่จากไหน ตรงนี้เหรอ กูว่าอุตส่าห์โอ้โหเดี๋ยวดงแดงดงแดงดงแดง ดงแดงแต่ไม่ใช่ลงแดง ตายไหมไม่ตาย ตายเหอะโอเค แต่ให้ดูสกอร์หน่อย303นี่มัน error 303นี่ <laughs> โอเควันนี้มีแค่นี้ครับ <laughs> บาย